น้ำท่วมเนาะหลายพื้นที่ระยองก็ท่วมกรุงเทพหลายพื้นที่ก็ท่วมแล้วเชื่อไหมล่าสุดเห็นบอกว่ากทมเนี่ยประกาศให้ทางด้านของเขตลาดกระบังจะเป็นเขตพื้นที่ภัยพิบัติ
อืม อืม
โอ้โฮ
แล้วก็จะไปเยียวยาคนที่ได้รับผลกระทบประมาณสัก 20,000 กว่าคน
โอ้โหฮะ
ค่ะ
แล้วสิ่งที่ตามมาค่ะคุณผู้ชมเมื่อคืน
ครับ
หลายคนงงคือก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปขุดลอกท่อก็จะเจอทางด้านของขยะไปอุดท่อ
เออ
ทำให้มันระบายไม่ทัน
อืม
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็คือทหารเรือ
ค่ะ
ลงไปขุดลอกท่อแต่ว่าสิ่งที่เจอมันยิ่งกว่าขยะ
อะไรอ่ะ
กระสอบทราย30กระสอบอัดอยู่ที่ท่อ
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
มันลงไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร
คำถามเดียวกันกับทุกคนในสังคมเลยค่ะพี่ชัน
นี่อุ้ยมาเป็นจริงเป็นจังมากเป็นแบบยังใช้ได้เลยอ่ะ
นี่ แล้วมันอยู่ในท่อคำถามว่า แบบนี้ใช่หรือไม่ที่ลาดกระบังน้ำท่วม
โอ้โห
ทันทีที่ฝนตก
คืออะไรอ่ะเขาวางเอาไว้เพื่ออะไร
หลายคนบอกวางยาหรือเปล่า
ให้น้ำท่วม เออ
หลายคนก็โยงการเมืองอะไรอย่างนี้ยอมรับจริงๆค่ะคุณผู้ชมวางยาหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะกระสอบแบบนี้มันต้องมีการเปิดฝาท่อถูกไหม
แต่คนทำนี่แย่มากเลยนะคน
แต่
เออ
ทำอย่างเงี้ย
เขามีเหตุผลค่ะพี่ชันอย่าเพิ่งตำหนินะผอ.เขตออกมาอธิบายมันเป็นเทคนิคที่จะลดน้ำท่วม
อ๋อเหรอ จริงเหรอ
ลดน้ำท่วมได้ยังไงเดี๋ยวมาฟังกัน
ผมอยากฟังนะ
อึ้งไปเลยเห็นคนนี้
มาฟังแต่ว่าคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมคะแชร์ในโลกโซเชียลแล้วแชร์กันเยอะมากแล้วหลายคนตั้งคำถามว่าทำไปเพื่ออะไรเป็นคลิปที่เหล่าทหารเรือค่ะทุ่มเทมาก อุปกรณ์ safety ก็ไม่มีนะมีแต่ใจล้วนๆกับแรงค่ะลงมุดเข้าไปในท่อระบายน้ำเลย
แต่อยากรู้ว่าเขารู้ได้ไงว่ามีกระสอบทรายอยู่ในนี้
ฮะ คือเขามาขุดลอกท่อเพราะหลายจุดที่ลาดกระบังมีคนไปขุดลอกท่อมีเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายรวมถึงทหารเรือนะหรือว่าเทศกิจเทศบาลเนี่ยลงไปขุดลอกท่อแล้วก็เจอกับขยะที่ไปอุดเขาก็จะเอาขยะออกมาแล้วมันก็ระบายน้ำได้ดี
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
จุดนี้ขยะก็ไม่มีแล้วมันตันอะไรอ่ะ
นั่นสิ
มีกระสอบเนี่ย
มันตันอะไรมุดลงไปดูอ๋อกระสอบทรายจ้าหลังจากนั้นก็หยิบมาทีละใบทีละใบเอาออกมาทีละใบกองเอาไว้ได้30ถุงค่ะคุณผู้ชมชาวเน็ตเห็นคลิปร้องเลยค่ะโอ๊ยทำไมกระสอบทรายไปอยู่ในนั้นใครเอาไปใส่ทำเพื่อ ส่วนใหญ่เขาถามทำนองเดียวกันกับที่พี่ชันถามเมื่อกี้แหละ
เนาะ
ทำไปเพื่ออะไรอ่ะแล้วมันมีประโยชน์ยังไงสงสัยด้วยหรือนี่คือต้นเหตุของน้ำท่วมขังในพื้นที่ลาดกระบังล่าสุดค่ะดร.จรนายสุจริตพงษ์สิงห์วิทยาเป็นสก.เขตลาดกระบังออกมาชี้แจงแล้วนะคะกระสอบทรายที่เจอเป็นของสำนักงานเขตเองและที่เอาไปอุดเอาไว้ในท่อมันเป็นเทคนิคในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม เป็นการป้องกันการไหลย้อนกลับของน้ำเพราะว่าก่อนหน้านี้น้ำในคลองมันสูงไงมันก็เลยมีการตีกลับของน้ำทำให้น้ำมันท่วมถนน อีกท่านหนึ่งค่ะที่ออกมายืนยันเช่นเดียวกันนายธนสิทธิ์เมธพันเมืองผอ.เขตลาดกระบังบอกว่าการระบายน้ำท่วมก็ต้องมีการเร่งสูบน้ำออกจากถนนก่อนใช่ไหมเมื่อน้ำลดเห็นรอยรั่วก็เลยต้องเอากระสอบทรายไปปิดไปอัดรอยรั่วเอาไว้กั้นไม่ให้น้ำไหลย้อนกลับเข้ามาเติมและเมื่อน้ำแห้งก็จะต้องเอากระสอบทรายออกแล้วไปอุดรอยรั่วในพื้นที่ถัดไปนั่นเอง ท่านบอกแบบนี้มันเป็นเทคนิคการระบายน้ำท่วมให้ออกจากพื้นที่ขอให้ชาวบ้านเชื่อมั่นว่าสำนักงานเขตไม่มีการปิดกั้นไม่มีการวางยาให้น้ำท่วมขังในพื้นที่ชุมชนเมื่อน้ำลดเมื่อไหร่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะนำกระสอบทรายออกเองแต่ตอนนี้ทหารเรือเอาออกแล้วจะทำไง
ก็
เปลี่ยนแผนเป็นแผน
ต้องหาแผนสำรอง
แล้วประสานกันยังไงอะ
เออ
โอ้ อันนี้ก็เราไม่รู้จักเทคนิคนี้นะคะเรายังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะต้องเป็นคนในพื้นที่ถึงจะได้รู้ว่าแผนผังของชุมชนของตัวเองเนี่ยมันเป็นแบบไหน
ต้องให้เจ้าหน้าที่มาตอบละ
แต่ตอบอันนี้ก็ยังไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ยังไม่ค่อยเข้าใจอะนะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวรอชี้แจงรอคำชี้แจงนะคะ
ครับ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8